ผู้ชมครับพบกับถนอมศักดิ์ Channel เช่นเคยครับ มื้อนี้จะพาไปค้องกระปอมครับพี่น้อง กระปอมก้ากระปอมก้าอ่ะอ่ะรุ่นกันที่ได้ว่าได้
ใช่
บ่ได้ เข้าป่าไปแล้วครับคุณผู้ชม บ่ได้บ่ได้บ่ได้ มันแคะ มันแคะเข้าป่าไปแล้วครับคุณผู้ชม อยู่ตรงต่อครับเห็นปะ ตรงต่อเด้อ คือแค่แหละ แค่แค่ ไปเห็นปะ โอเค ถึงฝาทอแคะครับพี่น้อง <laughs> พี่น้อง ได้ครับพี่น้องนี่ เห็นได้ นี่ครับพี่น้อง <laughs> เรียบร้อยครับวิธีการคล้องกระปอมครับพี่น้อง <laughs> วิธีการคล้องกระปอมครับ นี่เรียบร้อยเรียบร้อย โซ่โซ่ เรียบร้อยครับผมนี่ครับฝีมือ ย้อนแสงวะ นี่ได้ครับเด้อ ก็ เอามาทำคลิปไปเล่นครับผมนะครับ เพื่อความบันเทิงนะครับเนาะคลิปนี้นะครับ เป็นการ คล้องกระปอม ย้อนอดีตย้อน ปัจจุบันสมัยเด็กน้อยครับผมหาของกระปอมไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับเนาะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายหาของกระปอม ครับผม เอามาสาธิตให้เบิ่งครับวิธีการคล้องกระปอมยังไงเนาะครับเนาะ ส่วนมือนี้นะครับอาจจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นสัตว์คุ้มครองบ่กระปอมจังใดนะครับเนาะเห็นไหม นะครับ กิ้งก่าภาษาเด้อภาษากลางภาษาภาษา นะครับ บ้านผมก็เอิ้นกระปอมครับนี่นะครับมันก็สิเปลี่ยนสีไปเรื่อย นะครับตามที่มันจับอยู่นะครับเนาะนี่ครับ ครับผม ของว่าอะไรก็สิปล่อยครับพี่น้องปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติแล้วเอามาถ้าเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับวิธีการของกระป๋อมของจังใดนะครับเนาะ ใหม่จังใดผูกจังใดจังซี่นะครับเนาะนี่ครับสมัยก่อน ไปหาของขายให้ผู้เฒ่านะครับ เดี๋ยวครับ วิธีการของกระป๋อมแบบนี้ล่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาปล่อยกันครับผมมาปล่อยกันคืนสู่ธรรมชาติครับ บางตัวก็แคะบางตัวก็ ก็ที่ใดก็ต้องใช้ฝีมือน้อยหนึ่งครับผมเนี่ยนะฮะนี่นะ กับกิ้งกาบะสันครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไปในเพียงเท่านี้ครับวิธีการคล้องกระป๋อมนะครับเนาะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเหตุคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับเนาะพี่น้องเด้อ ไปครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวอ้าวเอามาปล่อยกันดีกว่าเอามาปล่อยกันก่อนมาปล่อยกันก่อน มาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติกันก่อน เอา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  มาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติกันก่อนกัดคือกันได้อไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วคนครับครับพี่น้อง ไปแล้วครับ ไปแล้ว โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ